อะไรอ่ะตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
เอ้ ยตัวแทน
ตัวแทน
เพื่อนเพื่อนมาอีกสองคน
ผู้ใด
พี่น้ำครับ
ที่
พี่มวน
พี่น้ำพี่น้ำกับพี่อมบอลพี่น้ำไปเอาบักทุเรียนท่านมีคนอันบักทุเรียนไอ้กุ้งให้
ไปไป
ให้เฮาตลกสามคน
ที
ไป่ แม่บอลไปเอาทุเรียนเร็วๆอัน
ของไผ่
สาวหน้าคนจนใหญ่
นี้ละเขาที่บอกนี่
ของไผ่
นี่ ขอไอ้กุ้งเลยไหมอันนี่ละมาฟังน้ำกันผู้ใดซื้อให้ห้องมา
เบอร์
ของเฮาตี
เร็วๆ เออบักทุเรียนเร็ว
มันจะได้กินน้ำบ่เนาะ
นี่นี่
ใส่ล่ะ
มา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 
เออ
มาเร็ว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 เอาไปดมกันยังอยู่
แน่ใส่
วันนี้
ไผล่ะ
มีผู้
Happy Birthday เฮาตี
เออ
มีผู้ใหญ่ใจดีครับ
เขาอยากจะดม
แน่ผู้ใดซื้อเขามากินนี่
ส่งให้พี่เอ็มออน พี่น้ำแล้วก็
เออ ตลกสาว
ตลกสาวผู้น่าฮักตุ๊บตับไก่ทอง
อืม
เอาติ
คันว่ามีตุ๊บตับผู้จบว่าได้กินนี่นี่
เออข่อยข่อยประท้วงในอันนั้น
ประท้วงได้ใส่
ในคลิป
กดประทอง
ข่อยว่าอุ้ยตลกก็อยากไปคือกันเด้อดอกบักทุเรียนสะดอกสะว่า
เอา มาแม่อีหามึงอะซื้อมึง
ยี่ซื้ออยู่ว่าแม่
แน่มันสิคู่กัน
อันเพิ่นถ่ายคลิปมื้อเช้านี่เขาเลยว่า อันมีคิวตลกไปเนาะข่อยว่า
เอ๊ะแต่มันมาถามกันว่าไม่ได้กินเนาะ
อื มใจดีหลาย
ขอบคุณหลาย ๆ ด้วยค่ะเด้
เฮ็ดปาก
จาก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 บ้านใด
อ
จากบ้านใด
จากบ้านทีบีบีครับ พี่นวลบ้านทีบี
อ้า
โอ้ขอบคุณพี่
บีครับผม
วเราเราใจดีอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
พี่นวลอุดหนุนตลอดอุดหนุนตลอด
เออ
บอ
เมาเมาบักแก้วมาก่อนฉันเมาอ่ะนะ
รอบก็ รอบก่อนเราก็ซื้อให้หน่วยหนึ่ง
เออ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  เออ
ปรากฏว่าซื้อแล้วแล้วไปถิ่มมาในห้อง
เป็นยังไงบ้าเนี่ย
จะพอไปงานมินิ
กูไปอยู่อุทัยสิบห้ามือพุ่น
เออ
ผู้ใดกินแม่ต่อโซ่
มามันเกิดงานได้สนุก
ว่าสิลาปากเลยที
ใช่ละพี่
นี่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 ครับผม
ของน้องลูกใด
ได้หมดเลยครับ
โอ้คนละกองแล้วตี
อุ้ย ลูกหกร้อยผมตัวนี้โอ้ยขอบคุณค่
คนคนละหนึ่ง
คนละหนึ่งมาได้
ะ
กล่องครับผมขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณ
ขอบคุณค่ะวันนี้พี่ตายค่ะ
อันไหนหยิบได้เลยครับผมอันไหนหยิบ้ได้เลย
โอ
โอ้ราคาเดียวกันเบิร์ดเอาเลยเอาเลย
ใครเอาอันนี้ มันจังดูเทิงมันยังบริ
เอา
เอาแม่ยิ้มเด้อพี่น้องแม่ยิ้มเด้อคิวต่อไปเด้อ
รอบนี้เนี่ยว่ามีไรซื้อ
รอบนี้ไป
ดีเอาแต่ว่าเราเคยมีอยู่
แม่ใส่ตอดก็ได้ดอก
เอาใหญ่ มีดู
เราเราโอ้มีดูเพราะว่าแม่เราอยู่บ้าน
มือ
อยู่
พักเนาะ
หอดมือนกันสิได้หอดมือนกันสิมีไรซื้อ
เออ ห่วยนี่ทุเรียน
มามากินข้าวจ้ะ นี้คุณเลย
โอ้ย
แม่กินนั่น
อ่าทั้งนี้กำลังตามสั่งตุ๊บตับไก่ทองนะจ๊ะ
เนี่ย
อืม
พี่น้อง
อ่านกับพ่อกินอยู่ดอกกับเข่าวกระได
อ่า ขายของแข่งกัน
เออ
ขาย
อืม
แซ่บบ่
ของแข่งกัน
โดน
โดนใจ
โดนนั่นแหละกิน
ขายของแข่งกันพี่น้องแต่ละมือแต่ละเว้น
ขอโทษหลาย ๆพ่อค้าไม่พูดเดียว
อืมอันนี้
มึงกับ
อืม
ก็ขายแต่ว่าขายหลายอย่างหลายแนวทั้งน้ำพริกทั้งเงิน
มาเฮ็ดซอยผัวซอย
อันน้ำพริกเกี้ยงแล้ว
อ่าฮะ
มึงตามเองตีนี่
อันข่อยมาสิตำเป็นว่าไปทั่ว
นี่แหละพี่น้องเพิ่นเอามาส่ง
ตี
อืมข่อยก็ตำไปได้แก้วนั่นแหละ
หอดทีนี่นี่
จักบาทนี่
ทั้งเบิดหนึ่งหาศูนย์
เพราะเพราะ
พี่น้องตำฮุงบ่ซ้ำเก่าจักเถียหาลังมือก็ได้หลายจะว่าห้าหาลังมือก็ได้หน่อยจะว่าสิว่าเป็นตาอิ่มนี่
อ่า นางเอกแกนมามันมื้อขึ้นมาเป็นสมพักพะนะ
เออ
เป็นหยัง
เออ
มาตำหู
ผมแห้งเลย
พักหลายพักหลายมาเป็นสมพักพะนะโอ้ยโอ้ยเนี่ยมาแล้วโอ้ย
โอเตี โอ้ยตอนไหนละบ่บ่จังซี่ตอนไหนบัดว่าแซ่บแซ่บพะนะ
เออ
ถ้ารับหลังบัดว่าสมพักพะนะ
อืมสมพัก เรื่องผักพะนะว่ามันเป็นเฮ็ดสมผัก
ผู้ใดว่า
ไปใต้อีเตียน
ผู้
เฮ็ดสมผักคือ
เด้อ
ใดว่าบัดนี้
แม่นตำบักหุ่งพะนะ
เออ
ไม่ได้พูดค่ะ
ว่า
บอกว่าอร่อยที่สุด
พูด
นั่นเห็นบอ
เออ
นั่นเห็นบ่
อันนั้นซุกี้กูก็สั่งซุกี้บ่ได้สั่งซุกี้แห้งเลยมันคือเป็นซุกี้
เอามันอืด มันเห็ดก้อนหมู
โอ้ยสูอันนั้น
เอาคอยเอาอันมาม่าคอยเอามาม่า
น้ำ น้ำจิ้มน้ำเจิ้มกับบ่มีโอ้ยร้านนี้ยังมาบ่เลิศแห้งแท้
โอ๊ย
น้ำจิ้มเขาปรุงได้นี่แล้ว
เออเออเออ
โอ้ย
อันเขาอันนั้นเขาปรุงมาม่า เขาเอามาม่าไปแช่น้ำอุ้ยซัว
เออเออ เอาพี่น้องอำลาคลิปนี้ครับผม
ซัวมาม่าซื้อคุบคุยย่อยสันดอกเฮ็ดสุกี้ก้อนสันว่า
เดี๋ยวไปต่อคลิป
อืม
สุกี้ก็เลยเฮ็ดอันดับแรกบัดนี้มาม่าฟู่พอดี
พี่น้อง
เออ
เพื่อที่สุด
แต่ว่าข่อยอารมณ์ดีวันนี้ก็ได้กินทุเรียนแล้วขอบคุณพี่นวลนะคะเพราะข้าก็รอแห้งอืมเป็นตะโดมให้
รออยู่บ่
อืม
หน้าสิวขึ้นเต็มมือนี่นี่
อยากดมอยากดมพ่อค่ะ
ข่อยก็สิวขึ้นคือกัน
อัน
อืม
เปลี่ยนครีม
เตี้ย
ว่าเจ้าของหน้าดำก็เลยอั่น
สิล่ะมันดีอยู่แล้วจะไปหาเปลี่ยนหาหยัง
ไป ว่าว่าเจ้าของหน้าดำก็เลยไปซื้ออั่นครีมมาทาไปตากแดดน่ะนะ
อืม อุ้ยคนจะบ่เห็นหน้าข่อยอะไทยข่อยเนี่ย
เอติอูนั่น
ไปว่าไทยแต่ผู้อื่นแล้วบ่เห็นหน้าเจ้าของซ่อง
อืม พุ่นน่ะ
ขอบคุณถั่วเรียนนะคะเอา
ทุเรียน
เออเอาผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นบักทั่วเรียนตั่ว
ทุเรียนนะคะ เออ ขอบคุณหลาย
แม่น
ๆ ค่ะ
อืม
โอ้ยตลกสาว อันข่อยเห็นไก่น้ำทางข่อยกระบดซื้อจักเทียพี่น้องข่อยว่ามันแพงข่อยว่าบัดนี้ก็ได้กินแล้วมื้อนี้
เออแพงอีหลีแต่ว่าอั่น
อัน
ฮะ
ขายต้นสายปลายเหตุมาจั่งใด
ฮะกินตำปลากินตำปลาแล้วพาไปโรงพยาบาลเลยเด้อ
ไปยังก็วางสั่น
ตรวจไต
มันเข้มเตือ
เข้มดีใหญ่
อ๋อหาล้างมือกะ
อัน
แม่ค้าจะได้มามือบ่ตำเกาแท้
เออ
เอาเพื่อนบอกว่าน้ำกินข้าวและน้ำเอาน้ำพาลงไปเขาว่า
เออ
เดี๋ยวพาอยู่ดอก
เออเออกินน้ำพาลงไปมันเข้ม
แม่นแม่นแม่นขายบ่ขายก็สิได้ขายคือเก่าเพราะว่ามีร้านเดียว
เออ แมนค่ะ เพราะว่าบังคับครูเขียนค่ะนี่อย่างก็ต้องกินค่ะอยากกินมาม่าแต่ว่าเขาบอกมีมาม่าให้
อัน อยากกินมามาบอกว่ามิตรบุญเซน
เออ
เออ
เอาซุกี้พะนะนั่นบอกฉันแท้จริงลูกค้าเป็นผู้เลือกกันมาเอาซุกี้เอา
เออ อืม เออ เออ แม่แม่ค้าบอกเองติ
อาสิกสิบังคับกูคักแท้เอาซุกี้กับซุกี้ฉันดอก
เออ แล้วสภาพที่เห็นนี่มัน
สุกี้แห้งกูว่าที่ซดน้ำช้ำๆเนี่ยสิ
น้ำบ่ยังกูว่าสิสดน้ำจักหน่อย
บ่เป็นหยังเอาพี่น้อง เจอกัน
เออมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
คลิปต่อไป
มือใหม่
จ้า อืม
อืม เดี๋ยวอีกจักหน่อยเออ
มือใหม่นี่หัวแต่ชามมือนี่
เออ อีกจักหน่อยมันสิค่อยเข้าลุ่งเข้าร่องเข้ารอยมันเองดอก
อืมคือเก่านี่เราบ่พัฒนาหยังดอก
เอาโหเอาลำลาพี่น้องครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ